สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวในงานบวงสรวงปู่เวทครับของปู่ผาแดงครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ปู่ผาแดงครับเพื่อได้ส่งเทปวิดีโอนี้มาให้ครับ เพื่อต้องการเผยแพร่ครับ แนวทางครับเพื่อต้องการเผยแพร่แนวทางในช่วงโควิดครับให้พี่ให้น้องเฮาได้เสี่ยงโชคกันครับ ยังไงพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวในงานปู่ผาแดงครับ ตามส พาโชคมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับว่าในงานสิมีหยังเพิ่นก็สิมีล่ำถวายนะครับ มีล่ำถวายล่ำบวงสรวงนะครับขอตัวเลขครับขอตัวเลขแนวทางครับ เมื่อนี้พี่น้องก็สิได้เห็นตัวเลขแนวทางจากปู่ผาแดงครับ ที่เฮาเห็นสีแดงๆที่นั่งนี่อยู่นี่ครับ สีแดงๆนี่ก็คือ เป็นอนุสรณ์สถานของปู่ผาแดงครับซึ่ง กับปู่ผาแดงที่ผู้เพิ่นขอเลขเนี่ยเพิ่นไปถือขันครับ เป็นร่างพานของปู่ผาแดงนี่แหละครับ เป็นร่างพานของปู่ผาแดง มานานแล้วครับนานหลายปีแล้วครับที่ ปู่ผาแดงเพิ่นถือขัน เป็นร่างพาน ตอนนี้พี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับมาเบิ่งพิธีล่ำครับบวงสรวงครับ
นี่คือเป็นการรำถวายบวงสรวงปู่เวท ของปู่ผาแดง จัดถวายขอให้ได้โชคลาภวาสนาวันนี้ตรงกับวันที่29เพื่อเป็นแนวทางให้ ชมดูนะครับนี่คือ เลขบวงสรวงแล้วก็ของ ปู่เวทและปู่ผาแดงที่บวงสรวงวันนี้ ตรงกับวันที่29อย่าลืม เลขมงคล3 พินไม่เล่พินไม่เล่ เข้าไปเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางหลังจากพิธี สิ้นสุดลงครับกับปู่ผาแดงก็ได้เขียนตัวเลขให้ครับเขียนตัวเลข ตัวเด่นครับตัวเลขเด่นเพิ่นก็มีอยู่3ตัวคือกันละเลขเด่นก็มี3มี0มี8เนาะครับ เลข3ตัวครับ เลข3ตัวนี่มีอยู่3ชุดเด้อครับพี่น้องเลข3ตัวก็มี0 3 5 5 3 8 7 4 7นี่ครับเลข3ตัวครับมีอยู่3ชุดครับ ส่วนเลขที่ปู่ผาแดงเพิ่นจับคู่ให้ครับ อยู่ด้านบนนี่มี38 35 30ครับ29 26 80 7 4 7 39 47 71 70ครับ มีเลขอยู่2กลุ่มครับพี่น้องครับ2กลุ่มใหญ่ๆก็เบิ่งแล้วก็คือหลายตัวอยู่ครับแต่ว่า อันนี้ ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์ครับพี่น้องมักคู่ใด ไปตรงกับเลขอาจารย์ใด ที่มันน่าลงทุนพี่น้องอาจารย์เอาไปเด้อครับเพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังครับให้พี่น้อง พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนที่เฮาสิลงทุนนะครับ เพราะว่า ตัวเลขทุกตัวครับพี่น้องตัวเลขทุกตัวมีหลุด มีเข่าครับตัวเลขทุกตัวมีหลุดมีเข้าครับ เพราะว่ากับว่ามีผู้หูนะครับอันนี้ทางช่องก็ขอมอบให้พี่ให้น้องเฮาไปวิเคราะห์เองมอบให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ บ่มีผู้ใดหูว่าเลขมันสิออกตัวใดไปจังใดเนาะครับพี่น้องครับเพียงแต่ว่าเฮา สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นไปได้ครับนะครับ เพิ่นก็ขอมาจากเจ้าที่เจ้าภูมิคือจังปู่ผาแดงนี่แหละครับพี่น้องปู่ผาแดงเพิ่นก็ขอมาจากเจ้าที่เจ้าภูมิครับ คือภูมิของปู่ผาแดงนั่นแหละครับ เมื่อนี้ก็เป็นงานบวงสรวงครับงานบวงสรวงปู่เวทซึ่งปู่ผาแดงเพิ่นก็เป็นแม่งานเป็นผู้ล่ำ ถวายล่ำขอครับ แต่ว่า ภาพถ่ายวิดีโอที่เป็นของปู่ผาแดงเมื่อนี้ ปู่เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้ครับมีแต่ ส่ง เทปวิดีโอของนางล่ำมาให้กับตัวเลขครับ เพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้ ให้พี่น้อง FC ได้ ลงทุนกันครับ เดี๋ยวส พาโชคสิทวนให้พี่ให้น้องเฮาอีกครับ เลขปู่ผาแดงงวดวันที่1สิงหาคม2564เนาะครับ เลข3ตัวครับ เลข3ตัวที่เห็นอยู่ข้างบนนี่035เนาะครับ538อันนี้เลขที่ปู่เพิ่นขอจากเจ้าที่เจ้าฐานหรือเจ้าภูมินะครับ035 538 2ตัวก็มี38 35 30 29 26 80ครับ ส่วนเลขเด่นก็มี3มี0มี8ครับ มี3มี0มี8ครับ ถัดลงมาข้างล่างนี่สิเป็นเลขนิมิตฝันครับเลขนิมิตฝันกับบ่ฮู้ว่าปู่เพิ่นฝันแบบใดแต่ว่าเพิ่น ได้ส่งมาให้จังซี่ครับ ก็มีเลขนิก็คิดง่ายๆว่าเป็นโลกนิมิตเป็นเลขนิมิตฝันล่ะครับพี่น้องครับเป็นเลขนิมิตฝัน ของปู่ผาแดงเพิ่นครับ ก็มี747 39 47 71 70นี่แหละครับ พี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ถ้าเป็นเลขในใจหรือเลขตรงใจก็จังนำไปลงทุนเด้อครับพี่น้องครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนล่ะครับปู่ผาแดงเพิ่นก็อยากให้พี่น้องเฮา ลืมตาอาปากได้หรือมีเงินมีทองใช้เนาะครับแต่ว่าก็ ให้พี่น้องวิเคราะห์เอาถ้ามักก็จังไปลงทุนมักตัวใด เฮาก็จังนำไปลงทุนได้ครับเด้อเพราะว่า อันนี้มันถือว่าเป็นโชคเป็นลาภเนาะครับพี่น้องครับถ้าเฮามีโชคเฮ็ดจังได๋ก็ได้ครับ เพิ่นว่าถ้าสิโชคเฮ็ดจังได๋ก็ได้ไปซื้อตัวใดก็ถือครับอันนั้นคือโชคครับ มันก็ โชควาสนาของคนเฮาก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ให้พี่น้อง วิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนสิลงทุนครับ ให้ลงทุนแบบมีสติเพิ่นว่าอย่างมีสตินั่นแหละครับ ให้ใช้สติหลายๆก่อนสิลงทุนพี่น้องครับ สำหรับงวดวันที่1สิงหาคม2564นี่ส พาโชคก็ขอ อวยพรให้พี่ให้น้องเฮา จงโชคดีทุกผู้ทุกคนครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ให้มีสุขภาพดีครับ คนเฮาถ้าสุขภาพดีแล้วก็สุขภาพจิตก็สิดีสุขภาพใจก็สิดีสิทำให้เฮา ชนะทุกอย่างครับ เอาก็ขอให้มี สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนและขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆครับพี่น้องครับ ถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนแหละครับ ที่เขามารับชมครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ